เป็นจั่งใดยาย กินข้าวอิ่มแล้วบ่ยาย ยาย กินข้าวอิ่มแล้วบ่ยาย ฮะ
เออ
อิ่มแล้ว กินแล้ว กินยาแล้วนำ ยาก็กินแล้วแม่นบ่ยาย ว่าแล้วแล้วล่ะ มื้อนี้รู้สึกว่ากินข้าวแซ่บบ่มื้อนี้ ยาย กินข้าวแซ่บบ่ยาย ฮะ
แซ่บอยู่
โอ้ มื้อนี้ลาวกินข้าวแซ่บอยู่ ลาวว่า เออ ไคแน่อยู่ เว้าได้อยู่ว่ามื้อนี้กินข้าวแซ่บ กินสามเทื่อเลยมื้อนี้ แซ่บอยู่ กินแล้วก็กินยา นอนเลยบาดนี้ สิได้นอน แข้วก็ยังน้อยๆ ว้าย แข้วมียังหมดซุเล่ม แต่ว่ายังเหี่ยนหมดละแข้วลาว ให้ยิงแข้วเบิ่ง ยิงแข้วเบิ่ง แข้วยังมีแต่ฮากแข้วตั๊วน่ะ เต็มแข้วอยู่นั่น อื้อหือ ยายมณี อายุ 92 กว่าแล้ว 92 กับจักเดือน มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา 3 เดือน 92 กับ 3 เดือนแล้ว ว่าเช็ดหน้าเช็ดตาคักแท้ยาย เช็ดหน้าเช็ดตาใหญ่เลยยายเนี่ย เมี้ยนหม่องหลับหม่องนอนอย่างดีคักเลยยาย เอ้า นี่เอาดีๆ นี่ ผ้าห่มเพิ่นขาวๆ นี่ เมี้ยนหมดมื้อหมดเว็นแล้ว มื้อนี้ก็นอน ฝนตกทางนอกก็เข้ามานอนทางใน เมี้ยนหมดมื้อเลยยาย เอาแต่งเบิ่ง แต่งที่หลับที่นอน
แมวพริกอยู่ไหนจะไป
แต่งที่หลับที่นอน
ไปนะปะ สวน
ไปไหน
เร็วๆ จะไปไหม
ไปไหน
เอาพริกให้แม่ ออกมาเร็วๆ
เออ
ไปใช่ไหม
ไปเอาพริกที่ไหน เออ สวนป้าไร่นะ เรียกไปเด้อ มีหมา มีอะไรเดี๋ยวมันกัด ค่อยๆ ไป บางรถนั่น อย่าขับเร็วหลาย ยังบ่ทันนอนก็นั่งเล่นก่อนยาย เอาสิ เดี๋ยวสิเปิดหนังให้เบิ่ง เปิดซีรีส์จีนให้ดูเนาะคุณยายเนาะ เปิดซีรีส์จีนให้ดู เอา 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 เตรียมตัวแล้ว จะนอนแล้ว ยายมณีจะนอนแล้ว นอนแล้วจ้า คุณยายจะนอนแล้วจ้า กินข้าวเสร็จก็เตรียมตัวนอน นอนทั้งวันทั้งคืนเลย ได้พักผ่อนเต็มที่อยู่ดอกยาย ถ้าบ่ไข้เนาะยายเนาะ ถ้าบ่ไข้บ่เจ็บบ่ปวดก็นอนพักผ่อนเลย มื้อนี้รู้สึกนอนอิ่มบ่ยาย นอนอิ่มบ่มื้อนี้
อุ่น
ฮะ นอนอุ่นอยู่
อุ่น
อุ่นจั่งใด๋ นั่นพัดลมก็เปิดให้หมดมื้อหมดเว็น อันเด้ เปิดให้หมดมื้อหมดเว็น นอนห่มผ้าผืนบักใหญ่ ใส่พัดลมพัดหมดมื้อตั๊วคุณยาย เอา ห่อหัวเข้าไป ห่อหัวเข้าไปเบิ่ง อ้าว เห็นแต่หน้าผ่องว่องละบาด เห็นแต่หน้าผ่องว่องละยายเอ้ย ยาย แต่หน้าผ่องว่องแล้ว อ้าว ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เอฟซีเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ ย่ามาภูผานี่เด้อจ้าเด้อ ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีจ้า